คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับเพื่อนๆ คือช่วงเวลาโบนัสไทม์เนี่ยครับ มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะ แต่มันไม่ 100% นะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ โอ้ยลายนี้ก็ดังจัง โอ้ย คืออย่างน้อยมันก็ไม่ทำให้เพื่อนเป็นศูนย์อะแต่ก็มันก็จะเพิ่มโอกาสให้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับโบนัสไทม์แล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ไปเพื่อนๆ คือรอบนี้ ผมมาซื้อค่อนข้างจะแพงหน่อย เหมือนเดิมนะครับ คือ เปิด 14 14 อยู่ห่างๆดำหน่อย โอเค สวย โอ้ย โอ้ย แห้งจัง โอ้โหเอหลายรอบแล้วนะ ไม่มาช่องแรกอ่ะ เฮ้ย แปะนอน แปะนอน โอ้ย หมดกระดาน แค่มาเป็นหมื่น โอ้โห นี่ขนาดคูณแค่14เนี่ย ถ้าคูณ20แม่งไม่ไป 20,000 เลยเหรอวะ โอ้ยแหม แหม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 แปะนอน ไหลมานี้แบบ เข้ารัวๆ โอ้ยหน้าสิงโตด้วย โอ้โห คือแบบอย่างอื่นแม่งแทบแบบว่าลุ้นแบบพอกรุบกริบแล้วอะคือแบบแปะนอนมาแม่งถือว่า the best สุดแล้วอะ แต่ไม่ต้องนะไม่ต้องต่อให้มันเสียตังค์นะพอก่อนนะโอเคครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อนๆผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ เรื่อง โบนัสไทม์มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคือเราจะอยู่กันเป็นกลุ่มครับเราอยู่กันเยอะครับ แล้วก็เราจะ มีช่วงเวลาโบนัสไทม์บอกครับ คือชี้แจงช่วงเวลาโบนัสไทม์พร้อมเกม ทุกค่ายนะครับไม่ใช่มีแต่ PG อย่างเดียวนะย้ำว่าทุกค่ายนะครับส่วนเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มนะครับสมมุติว่า เขาไปเล่นเกมอื่นมานอกเหนือจากที่เราชี้แจงช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับถ้าเขาแตกเขาก็จะมาบอก ถ้ามันแข็งเขาก็จะมาบอกเราก็จะอยู่กันมันแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับเราก็จะอยู่กันประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ก็ส่วนวันนี้ผมพอแค่นี้คือแปะนอนมายังไงมันก็ได้มันได้ทุ่มทุนแล้วว่าวันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อน ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย